วันนี้เราก็จะมา สอนในแอปนี้นะ ออกยังไง แล้วในแอปนี้นี่แอปนี้ กดเข้าไป ก็จะเจอแล้วก็ วิธีการเลือกรูปก็คือกดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดตรง กล้องถ่ายรูป ก็จะมีรูปมากมาย ไก่กอง ขอเลือกรูปนี้ แล้วก็จะมี การให้แบบ ประจำตำแหน่ง แล้วก็ถ้าเกิดถูกใจก็กดเยี่ยม แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดประมาณนี้นะ แล้วก็มันเป็นแบบนี้ก็กดตรงนี้ ปีว โอเคพอเสร็จแล้วตรงนี้ก็คือ อุ๊ย ดูแปลกๆกับเธอ โอเคมันก็จะมีตรงนี้นะ แล้วก็ ก็จะเป็นสี ถ้าเกิดสมมุติว่า เอ้ยเพื่อน ฉันอยากได้ เออ ประมาณสีม่วง ลอง สอนฉันทำหน่อย นี่ก็มันจะเลื่อนได้นะ แต่มันจะออกไปไม่ได้ เราอยากได้สีม่วงอ่อน ได้ แล้วถ้าเกิดเราอยากบันทึกก็ กดค้างแล้วก็เอาไปวางไว้ ฉันอยากได้สีม่วงเข้ม อะไรประมาณนี้ ดูแล้วปวดตาเลย เราอยากได้สีเหลืองนี้ เราอยากได้สีแดงจัดจ้า เราอยากได้สีชมพูพิงค์ อยากได้สีชมพูอ่อน เราอยากได้สีเขียว เราอยากได้สีเขียวนี้ จะ ใส่ลงไป นี่ก็คือจะเป็นให้เราเลือกสีเองแต่หรือว่าตรงนี้นะ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอสีดำก่อน แล้วก็ กดเข้าไปตรงนี้นะ อันนี้ก็คือเลือกเมื่อพิมพ์ปกติใช้อันนี้ หลังจากนั้นนี่ก็คือที่ปรับขนาดจ้า แม่ชอบสีชมพู แล้วก็ขอเลือกเป็นภาพแม่ก็แล้วกันนะ ภาพคนในครอบครัวมีแม่คนเดียวที่ถ่ายไม่เห็นซิวนั่นเอง นี่ งั้นก็ขอเลือกผมพีชสีชมพู นี่ สวยไปปัง นี่เวลาซูม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ทำไมมันดูดำแบบนั้นล่ะคะ โอเคแป๊บนะ กล้องเราอาจจะดูดำนะ ปิดแฟลชก่อน อุ้ยวิชาภาษาจีนเก็บก่อน เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเรียนอยู่โรงเรียนอะไร แล้วเขาจะแห่ กันมา ถ้าเกิดว่าผู้ติดตามเยอะกดเข้าไป นี่ก็คือสีเนื้อ แล้วก็แค่ขยายออก อืม แล้วก็กดระบายไปตรงตัวเลย แล้วก็ตรงนี้ อ่าโอเค ทุกคนก็อาจจะเห็นมันไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่ามันอยู่ในกล้อง แล้วก็ขอสีม่วงอ่อน มันออกน้ำเงินแต่ความเป็นจริงคือมันสีม่วงอ่อน โอเคก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวขอแค่ เติมแป้งให้กับคุณแม่นิดนึง ไม่ใช่นิดนึงแล้วค่ะเมื่อกี้ เอาสี ภูอ่อนนะ เสร็จแล้ว แล้วพอเสร็จแล้วกดไปที่ลูกศร ย้อนกลับไปยังเกมเกรี่แล้วก็ปัดขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นพฤติกรรมที่สร้างไว้ อันนี้ตัดต่อให้กับคุณน้องฟิน ดูนาง อันนี้เราตอนไปฉีดยาค่ะ เออ อันนี้ไม่มีอะไรนะ เออ คือพี่แป้งซีบิง เออ เพื่อน ก็เท่านี้เลย ก็เสร็จแล้วใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องหมึกนะ